ครับ สวัสดีครับ อันนี้มาดูISEKIนะครับ เกียร์233นะครับ หรือว่าTG นะครับ23แรง3สูบ ตัวนี้เป็นพวงมาลัย power เป็นเกียร์ shuttle นะครับ นี่มาดู body รอบคันนะครับ นี่ body รอบคันก็เดิมๆนะครับ ตัวนี้มีกระบอกปรับเอียงมานะครับ ครับ แขนหลัง อันนี้สีก็เดิมๆนะครับ เหมือนเดิมครับ ครับ ตัวนี้มี roll bar มานะครับ roll bar ก็ปรับพับเอียงได้นะครับ ครับ ยางดอกดีทั้ง4เส้นนะครับ นี่ครับ ครับ ดู body เบื้องต้นนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือสีเดิมนะครับ ครับ สีเดิมสติกเกอร์เดิมครับ นี้เดิมหมดเลยครับ ครับ จะประมาณนี้นะครับ body ค่อนข้างจะสวยเลยครับคันนี้ ตัวนี้เป็นเกียร์ shuttle นะครับ ครับ ครับ body ไม่มีผุนะครับ ตัวนี้เป็นกล่องเก็บเครื่องมือนะครับ มี belt มานะครับ ครับ โอ้สภาพสวยอยู่ครับคันนี้ อันนี้เป็น slow นะครับ slow ก็มี4ระดับนะครับ อันนี้เกียร์หลักก็4เหมือนกันนะครับ แล้วก็ อันนี้เป็น shuttle ครับ ใส่เกียร์2ครับ เดินหน้า2ก็จะถอยหลัง2ครับ ใส่เกียร์4เดินหน้า4ก็จะถอยหลัง4ครับ ก็จะทำงาน ก็ไวขึ้นนะครับ ก็ ถ้าเดินหน้าเกียร์ไหนก็ถอยหลังเกียร์นั้นครับ ก็4 4ก็ถ้ารวม slow ก็16ครับ เดินหน้า16ถอยหลัง16ครับ PTO ตัวนี้มี4ระดับนะครับ1 2 3 4ครับ4ระดับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นตัว กลับฝั่งของ PTO นะครับ ลงล่าง จะปั่นไปทางขวานะครับ ถ้าขึ้นบนจะปั่นทางซ้ายนะครับ ก็จะกลายเป็นว่า PTO กลับฝั่งได้ทั้ง4เกียร์นะครับ ปั่นขวา4ปั่นซ้าย4ครับ ตัวนี้เป็นตัวสับครับ สับซ้ายสับขวา ครับ ตัวนี้ก็ วางห่างครับช้าไวครับ ตัวนี้ ปรับพวงมาลัยครับ พวงมาลัยปรับเข้าออกได้ครับ ตามความเหมาะสมของคนขับนะครับ พวงมาลัยตัวนี้ปรับเข้าออกได้ครับ ตัวนี้เป็นเครื่องไดเรกนะครับ ก็เหยียบคลัตช์แล้วก็สตาร์ทได้เลยนะครับ นี่ครับ หน้าจอเรือนไมล์ก็ขึ้นครบอยู่นะครับ มีแต่ดังอยู่นะครับ ไฟเลี้ยวครับ ไฟเลี้ยวจะติด หน้าและหลังนะครับ มีด้านท้ายด้วยครับ ไฟหน้าจอ เดี๋ยวไปดู PTO นะครับ PTO ผมใส่4ไปเลย ครับ นี่ครับอันนี้ปั่นขวานะครับเดี๋ยวผมจะลอง สับ ตรงที่แจ้งไว้นะครับ นี่ครับอันนี้ก็จะปั่นมาทางซ้ายครับ นี่ครับปั่นกลับมาทางซ้ายแล้วครับ ก็จะกลายเป็น ปั่นขวา4ปั่นกลับซ้าย4ครับ นี่ครับ ไฮดรอลิกครับขึ้นลงปกติครับ วางช้าวางไวปรับได้นะครับ นี่ครับ ตัวนี้มีกระบอกปรับเอียงมาครับนี่ครับปรับบนรถได้เลยนะครับ ก็ตามพื้นที่เหมือนเดิมครับ ก็พื้นที่เอียงก็ปรับตามพื้นที่ได้เลยนะครับ ปรับฐานตั้งฐานนะครับ ก็ปรับบนรถได้เลยครับ ครับจะประมาณนี้ครับ ตัวนี้เป็นพวงมาลัย power ครับนี่ครับ นี่ครับ โอ้พวงมาลัยเบามากเลยครับ คนแก่ก็ขับได้นะครับเด็กก็ขับได้ครับ นี่ครับ จะประมาณนี้ครับ ตัวนี้เป็น โฟครับมีช่วยเลี้ยวครับนี่ครับ ไฟจะขึ้นนะครับ โฟเป็นช่วยเลี้ยวนะครับตัวนี้ ก็ตัวนี้จะเป็นล็อกเบรกครับ เหยียบเบรกไปแล้วก็กดตัวนี้ลงจะเป็นล็อกเบรก ครับ พวงกุญแจจะเป็น ISEKI ครับ ไฟหน้าติดครบนะครับ body สวยนะครับรุ่นนี้ body ก็ค่อนข้างใหญ่อยู่นะครับ ใหญ่เท่า25 27เลยครับ คันนี้ก็สภาพสวยนะครับก็เดิมๆนะครับ เดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันนะครับ นี่ครับเครื่องยนต์ครับ เป็น3สูบครับตัวนี้เป็นพวงมาลัย power ครับนี่ครับปั๊มหน้า อันนี้เดิมๆนะครับดูพวกน็อตนะครับ น็อตตามแป๊บตามอะไรครับเป็นชุบซิงค์ยังเป็นสีทองอยู่นะครับ ดูไอระบายนะครับ รถเครื่องดีนะครับ เครื่องดีเลย อันนี้จะเป็นที่เปิดหม้อน้ำนะครับ น้ำก็นิ่งปกตินะครับยังมีวาล์วน้ำอยู่นะครับ นี่ครับ ดูฝั่งท่อนะครับท่อก็ยังเป็นสีซิงค์อยู่เลยนะครับ ครับ ยังไม่ดำยังไม่เป็นสนิมนะครับ นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นที่เติมน้ำมันดีเซลครับ เติมตรงนี้เลย นะครับแผ่นเพจครับ TG 233นะครับ ตัวนี้ดับก็ดับที่สวิตช์กุญแจนะครับ ดับที่สวิตช์กุญแจได้เลย ครับ ครับ ISEKI เกียร์หรือเป็น TG นะครับ233ครับ เกียร์ shuttle พวงมาลัย power ครับ ตัวนี้น่าใช้นะครับ อันนี้ราคาอยู่ที่ 168,000 บาทนะครับ ราคานี้ไม่ไกลผมส่งให้นะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่เบอร์ 0632429745 นะครับ เป็นเบอร์โทรและเป็น ID Line นะครับ หรือมาดูตัวจริงมาลองขับดูได้นะครับ แถวสี่แยกไฟแดงซอย 12 ครับอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรี เข้า Google Map ก็พิมพ์ว่าโอ๋ซอย 9 ลพบุรีนะครับ ก็จะขึ้นมาตามตำแหน่งนะครับ ก็ลองมาดูได้นะครับ ตัวรถก็ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ กว้างอยู่ประมาณ 130 เซนนะครับ ตัวนี้ ยางหลังเป็น 9.5 24 ยางหน้าเป็น 7-14 นะครับ ครับ ISEKI ตัวนี้ก็น่าใช้ครับ เป็นเกียร์ shuttle ครับ คล้ายๆ GLL1 นะครับ ตัวนี้ สเปคคล้ายๆกันเลยครับ ก็กลางเก่ากลางใหม่ครับ ไม่ขี้เหร่นะครับ ตัว body สวยเลย ครับ จะประมาณนี้นะครับ ก็สนใจก็ ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ รถ 600 กว่าชั่วโมงครับคันนี้ เบาะไม่มีขาดนะครับ นี้สีเดิมทั้งคันเลยนะครับ ก็ ถ้าสนใจไงก็ติดต่อสอบถามมาได้ครับ ถ้าอยู่ทางไกลไม่สะดวกมาดูก็เก็บเบอร์ผมครับ ขึ้นไลน์โทรเป็นวิดีโอคอลมาดูครับ อยากจะดูตรงไหน อยากจะ สอบถามตรงไหนครับ โทรมาครับ ครับ ขอบคุณครับ